เท้าใครก็ไม่รู้ อือหือ สวยที่สุดเลยคนเนี้ย
ฉันเป็น เอ ไอ
<laughs> สวัสดีครับน้องโบ
สวัสดีค่ะ ไลฟ์ชั้นเก้าเนาะ
อ่าฮะ มาทำอะไรอะครับวันเนี้ย
วันนี้มาแจกปฏิทินค่ะ แล้วก็มาเก็บนู่นเก็บนี่ให้กับทางช่อง
อือหือไหนดูข้อมือหน่อยซิวันนี้พร้อมหรือเปล่าเนี่ย ได้ข่าวว่าเราต้องเซ็นสักประมาณแปดร้อยฉบับ
เฮ้ยห้าร้อยปะ
ฮะ
หรือเปล่า น่าจะสักประมาณห้าร้อยละฮะ
อือหือ
ค่ะ
มีมีการแบบว่าซ้อมข้อมือมาแค่ไหนมั้ง
ซ้อมเซ็นไหมเมื่อกี้ เขาก็ให้เซ็นไปแล้วประมาณแบบสิบกว่าเล่มก็ลองละซ้อมๆเมื่อกี้เขาถึงมาให้ซ้อมแต่เอาจริงก็คือแบบนี้
อืม
แล้วคืออ่านไม่รู้เรื่องนะ
อือหือ
ว่าอะไรมือใคร
<laughs> แล้ววันเนี้ยเรามีเพื่อนอีกสองคนไปร่วมเซ็นด้วยร่วมชะตากรรมมีใครมั่ง
ค่ะ เอ่อคุณ
กะ
กระทิง
อ่า
แล้วปาปาบอกว่ามีใครบ้างเฉยเออมีคุณกระทิงไป
แล้วก็มีคุณ
แล้วก็มีคุณเอ่อคุณ
friend zone คนหนึ่ง
friend zone ที่ข้าม friend zone มาแล้ว ก็คือคุณนายณภัส
<laughs> เออหือเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนบ่ายโมงที่บิ๊กซีพระรามสี่ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ เจอกันบ่ายโมงนะคะ
อือหือ
เดี๋ยวเราจะไป พาความหล่อของทุกคนไปให้ทุกคนได้เจอนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้มองเราแล้ว
อือหือ
ทุกคนอาจจะมองสองหนุ่มที่อยู่ข้างกายเรา
<laughs> ไหนไหนนานๆทีมาเจอโบที บอกอัปเดตผลงานนิดนึงได้ข่าวว่าใต้เงาตะวันนี่ไปถ่ายทำเมืองนอกด้วย
ได้ ใช่ค่ะใต้เงาตะวันมีไปถ่ายที่ออสเตรียด้วย ตื่นเช้าทุกวัน เช้าของทุกคนอาจจะเป็นแบบหกโมงเช้าตีห้าอะไรอย่างงี้ตีสาม
แล้วโบได้ช่วยทำอะไรบ้างไหมแบกของแบกของอะไรบ้างไหมหรือว่าแค่เอาร่างตัวเองออกมาก็
อ๋อช่วยช่วยต้องช่วยค่ะเพราะว่ามันมีแบบพวกเสื้อผ้าที่จะต้องไปตามตามแบบสถานที่ต่างๆเนี่ยพี่ๆเสื้อผ้าเขาก็มากันสองสามคนเขาไม่ไหวเพราะนักแสดงก็คือเยอะมาก
อือหือ อืม
เสื้อผ้าก็ตัวใหญ่อีกก็ต้องช่วยกันขนช่วยกันแบกช่วยกันยก
แล้วเป็นไงมีความประทับใจอะไรเป็นความประทับใจที่สุดที่นู่น
ถ้าความประทับใจส่วนใหญ่จะเป็นบรรยากาศในแต่ละวันนะคะที่แบบบังเอิญเจออะไรเงี้ยแบบบังเอิญเจอขบวนพาเหรดตอนกลางคืนบังเอิญเจอพลุตอนกลางคืนอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ
อืม
ที่พักมันมืดมากจนเห็นดาวอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออแต่ละสถานที่มันดีแล้วก็ทีมงานก็คือน่ารักทุกคนพี่ๆทุกคนคอยแบบ
อืม
support ต่อให้เราง่วงแค่ไหนทุกคนก็จะคอยปลุกเราเสมอ
นอกจากที่เมืองนอกไปถ่ายสวยแล้วเมืองไทยก็มีหลาย location ที่สวยงามเหมือนกัน
ใช่ค่ะในเมืองไทยเนี่ยเราจะมีแบบทอสคานาเขาใหญ่มีแบบไปหลายๆที่ราชบุรีก็มีค่ะแบบโหทุกที่คือสวยมากเหมือนต่างประเทศเลย เราจะแบบเก็บ feel feel ทุกบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
อือหือพอพูดเรื่อง location แล้วอีกคนอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือพระเอกของเราได้ข่าวว่าเขาชอบปล่อยพลังการแสดง เป็นไงมั่ง
ก็พี่หมากอ่ะเป็นคนที่เล่นละครดีมากๆแบบโบคือแบบพอได้คือเราเราเราติดตามในแบบผลงานต่างๆของพี่เขาเนาะก็จะรู้สึกว่าเออเป็นคนที่แสดงละครแล้วแบบธรรมชาติเหมือนไม่ได้เล่น แต่พอมาเจอจริงโห
อืม
ทุกอย่างมันคือ โฟลว์มากเล่นเป็นแบบว่าตัวกรเป็นกรเล่นจริงๆอะไรเงี้ยพอคัดก็จะเป็นตัวพี่เขาอะไรเงี้ย ก็เลยโอ้ เจ๋งมาก
ละครก็ใกล้ออกแล้วไหนบอกฉากประทับใจที่แบบว่าแฟนคลับต้องแบบว่าโอ้โหเปิดมาฉากนี้
น่าจะเป็นช่วงหลังๆค่ะจะมีซีนกระโดดน้ำ ที่ออสเตรีย
อืม
หนาวมาก
อืม
เย็นจนหูจะดับ
อืม
ชอบมากเพราะว่ามันได้แบบปลดล็อก skill ความกล้ากระโดดน้ำในที่มันมืดๆน้ำมืดมากเอ้ยกระทิงเงียบดิ
อืม
เอ้ยอืม
เอ้ยเอ้ยน้องทิงน้องทิงเสียงเข้าอ่ะ
เอ้ยกระทิงกระทิงเสียงดังอ่ะ เสียงดังอ่ะ
อ่ะครับ
ค่ะหนูปรามเพื่อนละหนูปรามเพื่อนไปละ
อ๋อเยี่ยมครับอ่ะแล้วนอกจากเรื่องนั้นแล้วมีอีกหนึ่งเรื่อง
ค่ะ เฮ้ยขโมยสูตรเหรอ
เฮ้ย <laughs>
อ๋อ ค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะโลกหมุนรอบเธอค่ะ
อืม
อืม
ได้ข่าวว่าเลยได้เล่นหลายช่วงวัยเลย
ใช่ก็ตั้งแต่เอ่อประถมมัธยมมปลาย แล้วก็เออมปลายกับมัธยมคืออันเดียวกัน
อ่า
ประถมมัธยม
มหาลัย
มหาลัยทำงานจนถึงขั้นแต่งงานก็คือแบบ coming of age ค่ะ
อืม
การเจริญเติบโตของวัยในแต่ละตัวละครเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ถ่ายไปได้เยอะยัง
เยอะค่ะน่าจะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละ
อืม
หรือเปล่าหรือว่าสี่สิบ ก็กำลังจริงๆอ่ะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มมาสักพักก็น่าจะเห็นเรื่อยๆ
อ่ะ กำลังเริ่มเดินเครื่อง
ใช่ค่ะ
อือหือได้ถ่ายตอนประถมยัง
ถ่ายแล้ว
เป็นไงมั่งมันแบบว่าต้องปรับตัวอะไรเยอะมากไหม
คือต้องคิดตลอดว่า อายุสิบสี่สิบห้านะอยู่แค่นั้นนะอย่างเงี้ยแบบต้องต้องคิดตลอดเลยว่าเป็นเด็กเพราะว่าเรา
อืม
ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะ
อืม
เราต้องต้องแบบใส่คอซองใส่หน้าม้าอะไรเงี้ยแบบผมเต๋ออะไรก็จะเออ ไม่รู้ว่าจะเด็กหรือว่าจะเป็นเด็กโข่งหรือว่าอะไรเงี้ย
อืมแต่เท่าที่เล่นออกมาก็ถือว่าโอเคอยู่
ก็โอเคค่ะก็พี่ๆเขาก็ชอบกันเพราะว่ามันเด็กมันเล่นอะไรก็ได้มันไม่ผิดอยากทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม และอันนี้ถ่ายทั้งช่วงประถมมัธยมไปแล้วด้วย
ประถมมัธยมมหาลัยทำงานแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้นมีครอบครัวถึงแค่ขั้นแต่งงานกันเฉย
อืม เดี๋ยวมันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่องนี้รับรอง
ๆโอ้โห เริ่มแรกก็เข้มข้นแล้วค่ะ
อืม
หลังๆก็คือข้นข้นเลยแบบ ขมปี
อืม
ไม่หรอกสนุกสนุกเรื่องนี้
รับรองสนุกทั้งสองเรื่องแน่นอน
ใช่ตอนนี้คนดูกี่คนละ
อ๋อสามคนละ
โอ้ยคนกันเองแน่นอน คนกันเองแน่นอน
<laughs> อ่ะแล้ว แล้วเนี่ยใกล้ปีใหม่แล้ววางแผนปีใหม่จะไปเที่ยวไหนครับ
น่าจะนั่งโง่ๆอยู่บ้านเลยค่ะแบบเอาแบบ ไม่คิดอะไรไม่ทำอะไร เลยอยู่เฉยๆนั่งเออเออเพราะว่าทุกวันตั้งแต่ต้นปีมา ก็คือทำงานทุกวันใช้สมองทุกวันจำบทจำสคริปต์ คือทุกอย่างแข่งกับเวลามากเลยก็รู้สึกว่าเอออยากมีวันหนึ่งที่แบบนั่งแบบ ทั้งวัน
อืม
แบบแม่จะพูดอะไรก็
<laughs> เขาเรียกว่าช่วงวันที่เราให้เวลากับตัวเองนะ
ใช่เหมือนแบบทบทวนอาจจะไม่ทบทวนเลยอาจจะไม่คิดอะไรเลยไม่ใช้สมองเลย
อืม อืม อืมได้พักร่าง
พักฟื้นฟูจิตใจ
อืมของโบพักล่างแล้วอยากจะบอกว่าให้พูดอวยพร แฟนๆหน่อยสำหรับปีใหม่มีอะไรอยากจะอวยพรอยากจะให้ระวังอะไรไหม
ก็ ได้ ค่ะปีใหม่นี้นะคะวันดี ก็ขอให้ทุกคนนะคะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไปกับปีเก่านะทิ้งไว้เลยอะไรที่รู้สึกว่ามันแย่ๆอะไรทิ้งไปเลยแล้วก็มาเริ่มต้นสิ่งดีๆในปีใหม่นะคะมาหาสิ่งดีๆในปีใหม่กัน เสียงเสียงคุณแจ็คกี้ค่ะ
อ่า
ก็นั่นแหละค่ะอะไรที่ไม่ดีทิ้งไปเลยมาเริ่มต้นใหม่กันในปีหน้าคือเราก็จะมาหาสิ่งดีๆงานดีๆของดีๆกินดีๆแฟนดีๆอะไรเงี้ยคนดีๆเข้ามาในชีวิตก็คือเราต้องคิดแต่สิ่งดีๆเพราะว่าคิดสิ่งใดมันจะสมปรารถนา ขอให้เป็นจริงเพียง
โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เจอกันบ่ายโมงจ้า